ก็จะนำข้อมูลมารายงานให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเพิ่มเติมนะครับเหตุยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็กราดยิง เอ็ม สิบหก ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบริเวณแยกคอกวัวนะครับก็มีเหตุ บุคคลนะครับกลุ่มบุคคลยิงปืนและก็ระเบิดหลายนัดขึ้นที่บริเวณใกล้กับสถานที่ชุมนุมบริเวณสถานที่ชุมนุมครับของกปปสนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบว่าเป็นการยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับจำนวนสองลูก ลูกที่หนึ่งนะครับ ลงที่บริเวณโรงแรมบ้านดินสอนะครับติดกับห้องอาหารเมธาวลัยสอนแดงซึ่ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยประมาณสองรายนะครับ จากการที่ลูกระเบิดลงไปที่บริเวณห้องพักนะครับบริเวณฝ้าก็ก็พังลงมานะครับส่วนลูกที่สองนี่เป็นบริเวณที่วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลยนะครับสันนิษฐานว่ายิงมาจากบริเวณแยกคอกวัว ตรงจุดนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายสมควรนวลขยายและมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งครับในเวลาใกล้เคียงกันครับพบว่ามีรถยนต์กระบะสีขาวนะครับขับผ่านบริเวณแยกคอกวัวกราดยิงปืน เอ็ม สิบหก ใส่กาดของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายคือนายนรายกจันเพชร สองจุดนี้นะครับมีผู้บาดเจ็บรวมทั้งสิ้นสิบแปดรายด้วยกัน ได้นำส่งโรงพยาบาลหัวเฉียวและโรงพยาบาลกลางแล้วนะครับ ในการวางแนวป้องกันณบริเวณดังกล่าวนะครับจุดสูงข่มนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับสำหรับจุดคัดกรอง เป็นการดูแลร่วมกันระหว่างทหารตำรวจเช่นกันนะครับมีสองจุดคือถนนมหาชัยและถนนดินสอสำหรับบริเวณยอดแยกคอกวัวนั้นนะครับก็จะมีการ ตั้งจุดคัดกรองเพิ่มเติมนะครับเพื่อระมัดระวังป้องกันเหตุให้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ ในบริเวณดังกล่าวครับมีกล้องวงจรปิดสี่จุดด้วยกันนะครับก็จะมีการไล่กล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เรื่องที่สองนะครับทางกอง